สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ ออกกำลังกายท่าง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะวันนี้เราจะมา ในหัวข้อที่ว่าเริ่มออกกำลังกายใครที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายถ้าเราจะไปทำท่ายากๆมันก็ยากอะเนาะมันไม่ไป ร่างกายไม่ให้กล้ามเนื้อไม่ให้แล้วก็สังขารก็ไม่ให้ด้วยนะคะทำไม่เป็นทำไม่คล่องทำตรงนั้นก็เจ็บตรงนี้ก็เจ็บก็คือเราก็จะมีวิธีการว่าเราจะทำออกกำลังกายแบบ เน้นท่าง่ายนะคะทำได้แต่ว่าเห็นผลจริง เห็นผลจริงช่วยจริง burn จริง burn ได้นะคะแต่ไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วก็ไม่ต้องเจ็บมากนะคะไม่ต้องเจ็บโอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เราจะมีตัวช่วย จะเป็น สายรัดค่ะ จะมาช่วยในเรื่องของการรัดเอวนะคะ โอ้ เก่ามากนะคะตัวนี้ไม่ต่ำกว่า25 ปี แต่เขาดีมากเลยซื้อทุกวันนี้แป๊บเดียวพังแต่ตัวนี้ซื้อมาได้ไม่อายุไม่ต่ำกว่า25 ปีนะคะ สายรัดเส้นนี้รัดเอว ช่วยให้เอวคอดเข่านะคะเราจะใช้ตัวนี้ช่วยนะในการ บีบเอวเราไว้นะโอเคเรามาเริ่มต้นที่ การ บริหารก่อนนะคะการบริหารกล้ามเนื้อก่อนนะคะ บริหารกล้ามเนื้อนะคะ บริหารกล้ามเนื้อ ก่อนนะคะ ยืดเหยียดบริหารตัวก่อนเพื่อที่จะเริ่มการออกกำลังกายนะ หลังออกจะยืดนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่สบายไม่ได้ทำอะไรมา จะขยับยากๆนิดนึงแต่ก็โอเคเราจะกลับมา โอเค นะคะคือท่าเริ่มต้นนะคะอันนี้เขาเรียกว่า cardio หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราเรียกว่าการออกกำลังกายนะคะอะไรก็ได้ที่ทำให้เรา ใช้พลังงานออกกำลังกาย นั่นคือการที่เราได้ออกกำลังกายนะ เดี๋ยวเราจะนับที่20นะคะ วันนี้เราจะทำที่30นะคะ เริ่มขึ้นจาก20มาเป็น30นะคะ เริ่มต้นด้วยท่า ยกขาไปด้านหลังนะคะ อันเดียวกัน ยกแขนขึ้น ตบแล้วก็ยกขาไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ตบนะคะแต่ยกขาไปด้านหลังนะคะแล้วก็พยายามเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณท้องด้วย จะจามให้ได้เชียวโอเคเริ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 7 28 29 30นะคะ จะรู้สึกตรงนี้ได้เลยว่ามันตึง คือโดนแล้วล่ะ ท่าต่อไปนะคะ อันนี้ก็ทำไม่ยากเหมือนกัน เราเน้นท่าง่าย ทำได้ทุกคนนะคะ จะอ้วนจะผอม จะแก่จะยากจะหนุ่มทำได้หมดนะคะ ยกขาขึ้นนะคะท่านี้ยกขาขึ้นแล้วก็ตบใต้ขานะคะ เราจะได้บริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็ยกแบบนี้นะคะ ถ้าทำได้เข้าจังหวะด้วยนี่จะดีมาก มันจะง่าย มันจะเร็ว แต่ถ้าไม่ต้องเข้าจังหวะก็ได้นะ คือจังหวะในใจนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 7 8 29 30 30 ครั้งผ่านไป รู้สึกตึงๆท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าง่ายที่ใครๆก็รู้จัก คือการกระโดดตบนะคะ การกระโดดตบมันจะเป็นการที่ burn เยอะมาก แล้วก็เหนื่อยไวมากนะคะ แต่เราจะทำแบบกระโดดตบแบบ low speed นะคะ กระโดดตบแบบ low speed ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เสร็จแล้วค่ะ กระโดดตบนะคะแบบทีละข้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการกระโดดตบ แต่มาทำช้านะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ผิดท่าผิดจังหวะ17 18 19 20 21 22 3 4 5 27 28 9 30คือการกระโดดตบนะคะมีสองลักษณะคือ ตบแบบขาข้างเดียวนะคะแล้วก็กระโดดตบแบบ low speed ขาออกไปทั้งสองข้าง ข้างหน้า คือถ้าคนที่ทำใหม่ๆจะรู้สึกเลยว่าเหนื่อยไวมากนะคะ ก็คือ ถ้าใครยังไม่เคยทำเลยบอกว่าแค่ low speed เราก็เหนื่อยพอแล้วถ้าเราไปกระโดดตบจริง ลม อาจจะเป็นลมได้นะคะการกระโดดตบเป็นอะไรที่ burn เยอะมากสำหรับใครที่เริ่มใหม่ไม่ควรนะคะอาจจะเริ่มทีละน้อย หรืออาจจะหลีกเลี่ยงเราทำอย่างนี้ก่อนเพราะร่างกายเราพร้อมเราถึงทำแบบกระโดดตบนะคะเพราะตัวนั้นจะ burn เร็วมากแล้วก็ burn ไวมากแล้วก็จะเหนื่อยไวมากแค่นี้ก็ burn แล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะโอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าเล่นสเก็ตนะคะสเก็ตก็เล่นยังไงนะอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม โอเคค่ะมันจะเป็นยืดเหยียดเล่นสเก็ตนะคะบริหารขาแล้วก็ช่วงตัวนะ กางขาออก ทำท่าเหมือนเราเล่นสเก็ตอะค่ะสเก็ตล้อโรสเก็ตอะ เหยียดนะคะ เกร็งนะคะไม่ใช่ทำแค่ท่าเฉยๆเกร็งด้วยนะคะ หนึ่ง ขาต้องเหยียดนะคะสองไหล่ต้องตึงนะคะตึงกล้ามเนื้อนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 7 8 9 30 ตึงไว้นะคะ30ครบแล้วค่ะ โอเค อันนี้ง่ายๆ จะทำให้มันตึงนะเกร็งกล้ามเนื้อให้ได้ที่ขาด้วยนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ตั้งชื่อท่านี้ว่าการหักด้ามพร้า ด้วยเข่า นะคะทำเลยค่ะ เราจะหักด้ามพร้าด้วยเข่ายังไงเข่าอยู่ไหนเข่าอยู่อย่างนี้ด้ามพร้าอยู่ไหนด้ามพร้าอยู่นี่ด้ามไม้อยู่นี่นะเราจะหักยังไงนะคะยกเข่าขึ้นมาค่ะเคยหักไม้ไหม เคยไปเก็บฟืนไหมคะท่านั้นเลย ท่านี้นะคะประมาณนี้นะ เอาเข่าขึ้นมาค่ะ30 ครั้งนะคะ แรงๆนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะคะ โอเค ท่านี้นะได้ง่ายๆถ้าเรามี ไม้สักท่อนนะ นั่นแหละแต่เราไม่มีไม้นะอาจจะใช้ของนิ่มก็ได้อาจจะเป็นลักษณะ หมอนเด็กอะค่ะที่เป็นท่อนที่เป็น ที่มียัดพนวมหรือว่ายัดนุ่นนะคะอย่างนั้นเราทำได้เลยก็ใช้ได้นะคะเป็นอุปกรณ์ช่วยได้นะคะอีกท่านะคะท่านี้เบอร์ดีจังนะคะ เป็นท่ากระโดดนะคะแต่ไม่ต้องแรงนะคะ เรา save เข่าไม่ต้องแรง ไม่ใช่คือเรา save เข่าใครมีปัญหาเข่าอายุเยอะก็ทำได้อ้วนก็ทำได้นะท่านี้ท่ากระโดดฉีกออกมา กระโดดนะเหมือนกระโดดแล้วก็ฉีกออกไปนะ30 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5แรงๆนะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 5 6 17 28 29 30ครบแล้วค่ะ ขนาดทำเบาๆนะไม่ต้องแรง เหงื่อซิบๆแบบรู้สึกเหนื่อยได้นะ แค่นี้พอ โอเคท่าต่อไปค่ะอันนี้บริหารเอวนะคะ อันนี้เอวแล้วก็หลังนะช่วงหลังช่วงเอวช่วงนี้นะ ค่ะ มือไพล่หลังนะคะบิดตัวมือไพล่หลังค่ะ กางออกไปนะแขนข้างนี้อยู่อย่างนี้ข้างนี้ตีออกไปค่ะกว้างๆขาตึงนะคะแขนตึงนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30โอเคค่ะแขนตึงนะคะขาตึงนะคะแอนนะคะ อย่างนี้เลยค่ะท่านี้นะคะเราจะชกมวยนะคะนึกถึงหน้าคนที่เราชอบเอาไว้นะคะ ดูหน้ามันไว้ แบบนี้ แต่เราจะทำแบบสุดแรงนะคะ คือท่าชกอากาศชกหน้าคนที่เราไม่ชอบไปเลยนะคะ ขาตึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 อุ้ย31ละ30พอนะคะ โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นท่ายกเข่าค่ะ ชี้อกนะคะบริหารส่วนนี้ด้วยยกเข่า ได้ขาได้ทั้งตัวนะคะท่าพวกนี้นะคะ burn ด้วย burn เยอะด้วยได้เหงื่อนะคะ แต่เราไม่ต้องทำให้มันหนัก ทำแค่ที่เราทำได้ทำแค่ที่เราทำไหวนะคะเร็วไปหนักไปแรงไปเราก็ไม่ไหวเกิดกล้ามเนื้ออักเสบมาก็ไม่คุ้มนะคะเราทำในที่เราทำได้ทำไหวนะคะ โอเคค่ะ เข่านะยกขึ้นนะคะยกขึ้นชี้อกค่ะ เริ่มที่ข้างซ้ายข้างขวาก่อนข้างขวาเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 9 30 31อ่ะ30 31ละครบแล้วนะ30 31อ่ะ30ครั้งก็พอนะถ้าหนักกว่านี้เดี๋ยวมีกล้ามเนื้ออักเสบนะคะถ้าทำครั้งแรกนะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะเหงื่อซึมแล้วนะคะเหงื่อซิบๆออกมาแล้ว หลังเปียกแล้วมีเหงื่อแล้ว มีสายรัดตัวนี้ด้วยแล้วก็มีเสื้อด้วยทำให้อุ่นแล้วก็ทำให้ร้อนได้เร็วนะคะท่านี้จะเรียกว่าเราเรียกว่าท่ายกตุ้มแล้วกัน พอดีว่าที่บ้านมีตุ้มนะคะของคุณสามีนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีตุ้มเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่มีน้ำหนักให้เราถ่วงน้ำหนักได้ง่ายๆหน่อยนะคะถ้าเรามีตุ้มก็ดีแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเอาอะไรก็ได้ที่เรายกได้หรือว่ายกลอยก็ได้นะคะแต่เราต้องกะ ก็คือถ้าเรายกลอยจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นั่งลงแล้วมันจะเหมือนท่าสควอตแล้วยกตุ้มนะคะก็ ตูดแอนไปข้างหลังนะคะ ยาแล้วใช่ไหมคะยก กะมาถึงพื้นนะ แล้วก็ยกกลับขึ้นมา 1 2นะคะเป็นท่ายกตุ้มนะคะ ตูดไปข้างหลังนะคะ ดูจะเด้งๆนะคะ กล้ามเนื้อขาก็จะได้โดนด้วยนะคะแต่เรามีตุ้มขอใช้ตุ้มนะคะวันนี้ ใครไม่มีตุ้มไม่ใช้ก็ได้หรือว่าใครมีอะไรที่ใช้แทนได้ก็หยิบมาได้นะคะที่มีมือให้จับได้แล้วก็เป็นน้ำหนักให้ถ่วงนะคะ โอเคค่ะเรามายกตุ้มกันนะคะ เอาตุ้มไปข้างล่างก่อนนะคะโอเคค่ะเริ่มกันเลย แผ่นไปข้างหลังนะคะเจอตุ้มมายกขึ้นมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่งลงไปค่ะ ลุกขึ้นมา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14ขาแยก 15 16 17 18 19 20โอเคค่ะ นะคะ ยกตุ้มเสร็จแล้วค่ะท่านี้เราทำแค่20นะคะทำไมแค่20คือโดยส่วนตัวแล้ว ไม่ชอบคนตูดใหญ่นะและตัวเองก็ไม่ชอบตูดใหญ่ บางคนออกแบบว่าสวยตูดเด้งสวย โดยส่วนตัวแล้วดิฉันไม่ชอบคนตูดใหญ่นะและไม่อยากตูดใหญ่ด้วย ก็คือทำให้เกิดกล้ามเนื้อแค่นั้นพอคือไม่ต้องเหมือนตะกร้า ไม่เอานะก็คือทำแค่20พอไม่ต้องถึง30นะคะท่านี้โอเคค่ะ ครบทุกท่าแล้วนะคะต่อไปเราจะยืดเหยียดกันค่ะ ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เรามายืดเหยียดกันค่ะ ยืดเหยียดนะคะ ขึ้นไปค่ะเอามือนะคะเหยียดขึ้นไปสูงๆเลยเอาสุดๆเลยเหยียดเท้าขึ้นค่ะ นับเลยค่ะ 9 10นับถึง10นะคะ 10เสร็จแล้วค่ะ ได้เหงื่อเลยเปียกอะ เปียกเลย ได้เหงื่อนะคะแค่นี้พอเราไม่ต้องหนักนะคะ หนักคือแพ้ตัวเราเองนะคะก็คือทำแค่นี้ถ้าเราเริ่มคุ้นชินก็เพิ่มปริมาณขึ้นหนักขึ้นเร็วขึ้นนะคะโอเคค่ะหวังว่าคุณจะ enjoy นะคะถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจค่ะจะได้ทำคลิปต่อไป จะได้คิดหาท่าง่ายๆทำได้ง่ายๆแล้วก็โดนๆนะคะ มาฝากกันค่ะ นะคะ ทำง่ายท่าง่ายแต่ได้เหงื่อเบิร์นจริง โดนจริง ลดจริงนะคะลดได้ใช้ได้ผลนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ ค่ะ